สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ เจอกับข้าวนกนาเนเธอร์แลนด์อีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ยินดีต้อนรับพี่น้องทั่วโลกเลยนะคะ เข้าสู่ช่องข้าวนกนาเนเธอร์แลนด์ค่ะพี่น้อง ตอนนี้ข้าวนกนามายืนอยู่แถวแถวทะเลสาบค่ะพี่น้อง แถวทะเลสาบแถวนี้นะคะ มันจะมีที่ ท่าเรือ จอดเรือยอชต์เล็กๆอยู่ด้วยนะคะพี่น้อง แล้วถ้า อากาศดีหรือว่ามีลมนะคะ พี่น้องค่ะเด็กๆก็จะมาเล่น windsurf เห็นไหม เห็นไหมคะ มาเล่น windsurf แถวทะเลสาบตรงนี้ค่ะพี่น้องค่ะ สวยมากๆเลยทะเลสาบไม่ค่อยใหญ่นะ ข้าวนกนายังไม่เคยถ่ายให้ดู เดี๋ยววันนี้จะเดินรอบๆแล้วถ่ายให้ดูรอบทะเลสาบนี้เลยนะคะ พี่น้อง เดี๋ยวข้าวนกนาหันไปอีกฝั่งหนึ่งนะ หันไปอีกฝั่งหนึ่งฝั่งถนน เดี๋ยวข้าวนกนาจะถ่ายให้ดูฝั่งถนนด้วยนะคะ พี่น้องโอ้
ค่ะ
อันนี้เป็นฝั่งถนนกับพี่น้องนี่เห็นไหม มันจะมีตึกนะ ตึกเป็นอพาร์ตเมนต์ค่ะพี่น้องค่ะ สวยมากเลยว่ากันว่าตึกนี้นะ ว่ากันว่าตึกนี้มันอยู่ใกล้ๆทะเลสาบ มันจะแพงมากเลย อันนี้เป็นอพาร์ตเมนต์โมเดลเก่านะ ใครๆก็ฝันกะต้าอยู่คนละแวกอยู่ในรอตเตอร์ดัมอ่ะใครๆก็ฝันว่าอยากมาอยู่อพาร์ตเมนต์นี้นะคะ เป็นหนึ่งในอพาร์ตเมนต์ที่คนฝันกันว่างั้นเถอะค่ะพี่น้องดูความสวยงามสิคะ อยู่หน้าทะเลสาบค่ะพี่น้องค่ะ นี่เป็นอพาร์ตเมนต์โมเดลเก่าๆ ตอนนี้ก็เลยเห็นชัดค่ะ เพราะว่าใบไม้มันร่วงหมดค่ะพี่น้อง เห็นไหม หน้าทะเลสาบมันจะมีต้นไม้ เห็นไหมคะต้นไม้ ต้นไม้เก่าๆ แก่ๆค่ะพี่น้องค่ะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ หมุนมาด้านนี้ก็หมุนมาเรื่อยๆก็ทะเลสาบที่ข้าวนกนาถ่ายให้ดูนี่แหละค่ะ นี่แหละพี่น้องค่ะ นี่แหละ อย่างนี้แหละค่ะ นี่แหละ เราเดินไปเรื่อยๆกันนะคะ พี่น้อง เดี๋ยวข้าวนกนาจะถ่ายให้ดูเรื่อยๆนะเนี่ย บรรยากาศมันก็เห็นชัดนะพี่น้องต้นไม้เก่าๆนะ ต้นไม้เก่าๆบรรยากาศเห็นชัด คนก็จะมาเดินกันกับพี่น้องแถวนี้ มันจะเป็นรอบๆทะเลสาบ มีที่เดินออกกำลังกาย บางคนก็มาวิ่งแถวนี้ค่ะพี่น้องค่ะ นี่แหละ นี่แหละค่ะ เห็นไหม สวยนะ พอใบไม้มันร่วงหมดก็สวยอีกแบบนึง มันจะมองเห็นกันไปหมดเลย ฝั่งซ้ายของมือของข้าวนกนา ดอก ใบไม้ก็ร่วงหมดแล้วค่ะพี่น้องค่ะ มันเหลือแต่กิ่งก้านค่ะพี่น้อง นี่แหละค่ะ อย่างนี้แหละ นี่บรรยากาศแถวทะเลสาบ ยังไม่เคยถ่ายให้ดู เดินไปอีกค่ะพี่น้องค่ะ เดินกันไปเรื่อยๆนาจะพาพี่น้องเดินวนออกไปริมทะเลสาบเลยเนาะ
ข้าวนก
ไม่เดินข้างถนนตรงนี้แล้วจะเดินริมนี่ เดินออกไปริมข้างทะเลสาบ นี่เลยค่ะ ยังไม่เคยได้ถ่ายให้ดูเลย แถวทะเลสาบเนาะ นี่เลยค่ะพี่น้องค่ะ เดินกันไปเรื่อยๆค่ะ นี่ค่ะเดินวนเดินวน ฝั่งโซนกันข้ามโน้นก็เห็น อะไรอ่ะ โมเลนเห็นอะไรนะอันนั้น กังหันลมค่ะพี่น้องเดี๋ยวค่อยเดินไปใกล้ๆแต่ตรงนี้ยังมีอีกไกลนะที่ Khawnorkna ยืนนี่ประมาณ3 กิโลเมตรเดี๋ยวค่อยเดินไปใกล้ๆแล้วก็ถ่ายให้ดูเห็นไหม เห็นไหมคะพี่น้องมันจะมีเกาะลอยอยู่ ไว้ให้นกไว้อะไรจะได้ ออกไข่ออกลูกค่ะตรงนั้นค่ะพี่น้องค่ะ นี่เลยค่ะเดินริมๆข้างๆทะเลสาบเลยค่ะพี่น้องไปเดินไปเรื่อยๆนะพี่น้องนะดูสิในทะเลสาบมันจะมีเกาะเล็กๆนะ
สวย
เกาะเล็กๆตอนนี้ ก็เห็นชัดอยู่นะพี่น้องเพราะว่าใบไม้มันร่วงหมดไงคะ มันจะเห็นชัดเห็นไหม มันจะเป็นเกาะเล็กๆอยู่ในทะเลสาบสำหรับพวกอะไรอ่ะพี่น้องสำหรับพวกนกพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่แหละค่ะ ประมาณนี้แหละทะเลสาบค่ะพี่น้องค่ะ เห็นไหมคะพี่น้องเมื่อกี้ Khawnorkna เดินวนมาทางนั้นค่ะพี่น้องค่ะ แล้วเดี๋ยวค่อยเดินวนออกไปทางนี้อีกค่ะพี่น้อง เนี่ยเดินวนรอบๆทะเลสาบไงคะ Khawnorkna จะถ่ายให้พี่น้องดูก่อนอันนี้มันเป็นถนนข้างๆทะเลสาบแต่ Khawnorkna จะวนไปอย่างนั้นที่หน้าทะเลสาบค่ะพี่น้อง ติดกับทะเลสาบเลยค่ะไปเราไปกันค่ะพี่น้องเดี๋ยว Khawnorkna จะถ่ายให้พี่น้องดูเป็นช่วงๆนะคะเพราะว่าทะเลสาบนี้ค่ะพี่น้องค่ะ ถ้าเราเดินรอบๆอ่ะนะเกือบ8 กิโลเมตรก็เดินไปเรื่อยๆแหละพี่น้องเดินออกกำลังกายเกือบ8 กิโลเมตรนะ ทะเลสาบนี้กว้างกับพี่น้องนะคะพี่น้องค่ะถนนรอบๆทะเลสาบนะคะ
สวย
เนี่ย Khawnorkna เดินรอบๆเดินถ่ายให้พี่น้องดูยังไม่เคยมาเดินตรงนี้เลยกับพี่น้องค่ะ ยังไม่เคยได้มาเดินตรงนี้ เนี่ยมันจะมีเกาะอยู่ในทะเลสาบแล้วก็นกมันจะเยอะเพราะอะไรอะคะตรงนี้เห็นไหมนกเต็มหมดเลย มันมีที่สำหรับนกวางไข่นก คลอดลูกค่ะพี่น้องเห็นไหมคะเห็นไหมนกยืนกันอยู่เต็มหมดเลย ก็นกนาไม่เคยได้มาถ่ายพี่น้องดู เนี่ยแล้วก็เดินไป คนก็มาเดินเยอะนะพี่น้องเยอะมากเลยข้างๆ Khawnorkna อะไรอย่างเงี้ยแต่ Khawnorkna ไม่ได้ถ่ายให้พี่น้องดูนะคนอ่ะบางทีก็ติดไปก็ธรรมดานะ Khawnorkna เดินมาใกล้ๆกังหันลมค่ะพี่น้องค่ะเขาไม่ใกล้เท่าไหร่แหละ อีกประมาณ ครึ่งกิโลเมตรถึง ทางข้างหลังกังหันลมต้องผ่านตรงนั้น ก็เลยถ่ายให้ดูกังหันลมเนี่ยบรรยากาศทะเลสาบแล้วก็กังหันลมสมัยก่อนค่ะพี่น้องค่ะ กังหันลมพวกนี้300 กว่าปีก่อนนะคะพี่น้อง Khawnorkna ก็มายืนอยู่ใกล้ๆ สะพานเล็กๆที่ผ่านไปที่กังหันลมนั่นเลยค่ะพี่น้องค่ะแต่ข้าวนอกนาไม่ขึ้นไปยืนบนสะพานเล็กๆนี้หรอกค่ะ เนี่ยสะพานเล็กๆเนี้ย ข้าวนอกนาไม่ขึ้นไปยืนหรอกค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่า เดี๋ยว กลัวโทรศัพท์มันจะหล่นลงไปมันบนสะพานมันจะมีเป็นร่องๆ กลัวโทรศัพท์มันจะหล่นลงไปข้าวนอกนาก็เลยยืนถ่ายตรงนี้ซะเลยค่ะพี่น้องก็ใกล้ๆนั่นแหละเนี่ยใกล้ๆสะพาน ก็นี่เลยค่ะพี่น้องค่ะกังหันลม รอบๆทะเลสาบค่ะพี่น้องสวยนะสวยนะกังหันลมสมัยก่อน300กว่าปีเนาะ นี่เลยค่ะ วิวสวยค่ะพี่น้องค่ะ แถวนี้วิวสวย เดินผ่านข้างหลังกังหันลม กังหันลมก็เลยอยากถ่ายใกล้ๆให้ดูหน่อยนึงค่ะนี่เลยค่ะ กังหันลมแล้วมันจะคู่อยู่กับบ้านเขาอยู่ตรงนี้ค่ะพี่น้องค่ะ อยู่ที่กังหันลม รอบๆทะเลสาบมีถนนแล้วก็ทางจักรยานค่ะพี่น้องทางเดินเรียบร้อยค่ะ นี่แหละค่ะถ่ายดูที่จอดจักรยานค่ะพี่น้องค่ะ ที่เนเธอร์แลนด์นะที่ไหนก็ตามนะจักรยานนะสำคัญมากเลยคนจะมากับจักรยานค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็จะมีเป็นที่จอดอยู่เป็นช่วงๆค่ะ จอดจักรยานนี่เลยค่ะพี่น้องค่ะ สำคัญคนก็จะมากับจักรยานแล้วก็จอดไว้เป็นช่วงๆอย่างนี้เลยค่ะพี่น้อง เป็นช่วงๆเป็นที่ที่จอดจักรยานมันจะมีทุกรอบๆที่ไหนก็ตามค่ะพี่น้องค่ะ ที่จอดจักรยานสำคัญมากค่ะที่เนเธอร์แลนด์นี่แหละค่ะพี่น้องก็นกนาเดินไกลๆผ่านกังหันลมมาแล้ว ก็มาถึง ผ่านตรงนี้มาถึงร้านอาหารอินโดนีเซียสไตล์เห็นไหมคะร้านอินโดนีเซียค่ะพี่น้องค่ะตรงนี้นะคะ นี่แหละ เพราะว่าเมื่อก่อนประเทศอินโดนีเซียนะคะเคยเป็นเมืองขึ้นของเนเธอร์แลนด์เขาก็เลยมา มันอะไรที่เป็นความจำดีๆอะค่ะพี่น้องค่ะตึกมันก็เลยเป็นสไตล์ของอินโดนีเซียค่ะพี่น้อง แล้วก็นกนาก็เดินต่อไปเรื่อยๆนะคะตรงนี้ถ่ายให้ดูแล้ว ต่อไปเรื่อยๆค่ะพี่น้องค่ะไปที่รถค่ะเดินในทะเลสาบเลยเห็นไหมห่านสองตัวมันกำลังหากินอยู่ในน้ำค่ะพี่น้องในน้ำนี้มีหอยกาบหอยอะไรเยอะนะปลาก็เยอะด้วยค่ะในทะเลสาบก็นกนาเลือกที่จะมาเดิน บนสะพานในทะเลสาบค่ะพี่น้องลมพัดสวยงามค่ะเห็นไหมคะพี่น้องค่ะธรรมดาก็เดินบนถนนข้างทะเลสาบก็ได้นะคะเห็นไหมแต่ก็นกนาก็เดิน บนสะพาน ต่างทะเลสาบตรงนี้เนี่ยค่ะบนทะเลสาบไปที่จอดรถค่ะพี่น้องค่ะ ไปกันค่ะพี่น้อง <laughs> ไปกันค่ะคนเยอะมากค่ะพี่น้องขาบนสะพานบนทะเลสาบนี้นะคะเพราะว่ามันสวยค่ะพี่น้องก็นกนาเดินมาทางฝั่งโน้นเมื่อกี้เนี่ยรอบๆทะเลสาบนี้แต่เดินจบนะคะพี่น้องค่ะ ก็เกือบ8 กิโลค่ะพี่น้อง แล้วน้ำในทะเลสาบจะใสมากเลยนะคะพี่น้อง โอเคสำหรับคลิปนี้นะคะพี่น้องขา Khawnorkna ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แต่ Khawnorkna อยากจะบอกว่าต้องขอโทษนะคะคลิปนี้ค่ะพี่น้องขาพาเดิน ไม่เห็นหน้าเห็นตา Khawnorkna เลยค่ะพี่น้องขา ยังไง ก็ฝาก ช่องของ Khawnorkna Netherlands ด้วยนะคะพี่น้องฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตาม ไอ้ Khawnorkna Netherlands ช่องนี้ด้วยค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณมากค่ะแล้วเจอกันใหม่นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ